สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้วันสงกรานต์นะครับ ปีใหม่ไทยนะครับ ก็อาจจะกลับบ้านกันเนาะอาจจะเปิดคลิปมาเจอคลิปนี้นะครับ ก็ผมบอกเลยว่า สงกรานต์นี้มีโปรให้นะครับ มีโปรให้นะ คันนี้ใครจองในช่วงสงกรานต์นะครับ ผมมีโปรแถมให้เลยยางใหม่4เส้นนะ แล้วก็ประกันเครื่องเกียร์ก็มีแถมให้นะครับอยากได้แบบไหนเลือกเอาเลยอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้ได้โปรขับฟรี 90 วันด้วยนะ ซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีนู่นเลยครับมิถุนายนนะครับ ขับฟรี 90 วันดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 3.79 เท่านั้นนะครับ สีขาวๆ สภาพนวลๆแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งาน เอาไปขับหาตังค์เนาะขับไปหาพ่อหาแม่หาญาตินะครับ หรือออกให้ลุงให้ลูก ให้พ่อแม่ได้หมดเลยนะครับ สภาพกิ๊บๆนะคันนี้มาพร้อมทะเบียน 4147 นะครับ ตัวนี้เป็นของค่าย Isuzu นะครับ สวยๆเลยครับ สภาพรถนะเดิมมากนะครับย้ำว่าเดิมๆนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีเปลี่ยนเครื่องนะครับ ไม่มีกัดสี รถคันนี้ ยังว่าง ยังโสด ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ไฟหน้ามันติสวยๆนะครับ กระจังหน้าเป็นสีเทาดำเขี้ยว2ชั้นแบบนี้ ฝากระโปรงสีเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงสีเดิมๆ สีเงาๆขาวๆฉ่ำๆแบบนี้ รถสภาพเดิมนะครับ ขับดีมากนะ ผมบอกเลยว่าย้ำว่าขับดีนะครับ คันนี้แถมไปแล้วนะ แถมยางใหม่4เส้นเอาไปเลยนะครับ โปรสงกรานต์นี้ยางใหม่4เส้นอยากได้รีบโทรมานะคันนี้นะ แล้วก็ประกันเครื่องเกียร์จะเอาแบบไหนเลือกเอานะครับ และดูนะครับ สีสันผิวพรรณโคตรหล่อเลยนะครับ สภาพเขาโคตรหล่อนะครับ แม็กนะแม็กเลสซิ่งนะครับ สีทองสีทองทองแบบนี้ ของเวล คู่หน้านะครับเป็นดิสเบรกนะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาตรงแก้มมีให้ครบแล้วตัว space cab ตัวนี้นะครับภาษีพบเดี๋ยวต่อให้นะครับ ฟิล์ม 40 ติด รอบคันติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกนะก็เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ เป็นพับมืออยู่นะหูจับนะครับได้มาเป็นสีดำด้านนะครับ เป็นดำด้านนะ ฟิล์ม 40 รอบคันสภาพสวยๆเลยนะครับ รถสภาพผมบอกเลยว่าเยี่ยมมากน่าใช้เลยนะครับ สวยจริงนะครับ สภาพสวยกริบเลยนะครับโคตรหล่อนะครับค่ายอีซูซุน้องก็เป็นรถที่ค่ายนี้มันแต่งมาเรียกว่าหล่ออยู่แล้วนะครับ เกียร์ manual 6 speed นะครับ ตัวนี้ตัวปี 21 นะครับ รถปี 21 นะครับ 21 22 23 24 รถ 3 ปีกับอีก 4 เดือนแค่นั้นเองนะครับ ยังไม่ 4 เดือนเต็มด้วย 3 ปี 3 เดือนกับอีก 13 วันนะครับ สีขาวแม็กแต่งเรียบร้อยนะครับ ยางเรียบร้อยแล้ว ท้ายสวยๆสีขาวนี้ไฟท้ายเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ดูได้เลยนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับกิ๊บๆหูจับประตูด้านท้ายด้านหลังนะนี่ครับ เปิดดูครับนี่ ได้มาเป็นดำด้านแล้วก็นะครับดูแม็กไลเนอร์ไม่ได้ใส่ให้นะ เป็นกระบะเดิมๆเลยนะครับนี่ ไม่มีรอยบุบนะครับรถสภาพเดิมนะครับ เจ้าของเก่าใช้ดูแลรักษาดีมากนะครับ ไฟท้ายไฟเก๋งอยู่ตรงนี้ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ ระบบไฟฟ้าไดหมอกก็มีให้นะครับ ดู body ต่างๆครับเดิมๆนะครับย้ำว่าเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆนะครับไม่มีรอยอ้ามไม่มีรอยแตกนะครับรอยซีต่างๆดูนะครับตัวบอดี้ตัวกระบะนะครับเดิมๆนะครับไม่ใช่รอยใหม่ไม่มีรอยตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะ นี่ครับรถสภาพเดิมเป็นโอเป็นอาร์คเรียงสวยธรรมชาติเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วดูช่วงล่างเขานะครับช่วงล่างมาดูนะครับ ลูกหมากเดิมแหนบนะครับ เดิมๆนะครับแหนบนะบอกเลยมีแต่โซนล้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แหนบก็5อันเหมือนเดิมนะครับแต่โช้คก็นิ่มนะ ช่วงล่างเดิมๆและมาดูกันที่ภายในนะครับ มาดูกันภายในเลยนะครับ ภายในนะเปิดมานะครับภายในเป็นสีดำนะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะ กระจกไฟฟ้า2บาน center lock มีให้พร้อมจอยสติ๊กปรับได้นะครับจะปรับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเปิดสวิตช์ก่อนแล้วเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะครับไมล์แค่ 11,000 นะครับใช้น้อยมากนะครับ ไมล์ 11,000 โลนะครับไมล์เดิมไมล์แท้ด้วยนะครับ AM FM มีแล้วก็แอร์ปรับได้แบบอนาล็อก4ระดับความเย็นเลยนะครับมาพร้อมกับชุดเกียร์นะครับเป็นตัวใหม่แล้วนะนี่ดึงยกเข้าเกียร์ R ต้องแบบนี้นะครับ รถสภาพเดิมๆกริบเครื่องแน่นๆเลย Space Cab ก็เปิดได้นะครับ เปิดดู Space Cab นะครับนี่ด้านหลังนะก็นั่งได้3คนนะครับนั่งได้3คนเปิดดูนะครับตรงนี้นะรถสภาพเดิมนะครับใช้ได้ปกติเลยนะครับ ที่วางของก็มีให้นะครับสวยน่าใช้เลยนะครับดูนะครับนี่ความหล่อของเขานะสวยมากหล่อมากตัวเตี้ยนะคันนี้ ใครหาอยู่นะครับตัวเตี้ยหล่อๆแบบนี้นะครับ โคตรสวยโคตรหล่อนะครับ สติกเกอร์มกอีซูมอเตอร์ยังอยู่เลยนะครับดูได้เลยนะครับยังอยู่ครบหมดเลยนะครับนี่ ใครหานะรีบเลยนะครับนี่รถไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนครับดูได้เลยสปอนเป็นอาร์คนะครับดูได้เลย เดิมๆคมๆนะครับเดิมๆคมๆเลยนะใครหาคันนี้รีบทักรีบโทรนะครับมาเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ฟังก่อนสตาร์ทได้ไหมติดไหมมาดูครับ1 2 3เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเครื่องโคตรแน่นนะครับ แต่ท่อเดิมนะ ฟังเสียงเครื่องดูนะนี่เห็นไหม ปกตินะครับรถปกติทุกอย่างนะครับ จอมีตอนด้วย อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับไมล์หมื่นเดียวแล้วไปดูห้องเครื่องกันหน่อยมันกริบแค่ไหนไปดูกันเลยไป การตีอยู่แล้วโครงสร้างเดิมนะครับบอกเลยเป้นะครับก็ขาแต่รถเดิมๆนะ โครงสร้างก็ต้องเดิมไม่มีชนอย่างแน่นอนไม่มีย้อมนะครับใครหารีบทักเลย เปิดมาฝากระโปรงเห็นเลยครับว่าเดิมๆแท้ๆแบบนี้นะครับเดิมๆนะครับตัวเครื่องเป็น DDI แล้วนะครับ รถสภาพเดิมๆนะครับกรองต่างๆอยู่เดิมครบสมบูรณ์ไม่มีชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับ ดูได้เลยนะครับแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีโดนนะครับชุดเบรก ABS ทุกอย่างก็อยู่ครบใช้ได้สมบูรณ์ปกติเลยนะครับคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าเดิมนะครับ แผ่นเพจตึงเปี้ยใหม่ๆรอยมาร์ค QC โรงงานอยู่ครบนะครับไม่มีของปลอมนะของแท้ทั้งนั้นนะครับเรามาตรฐานอยู่แล้วนะครับเราซื้อรถเราขายแต่รถที่เกรด A เท่านั้นเลยนะครับ ปั๊มแยกตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกเป็นกองโซล่ากองดักเนาะกองดักน้ำนะครับความสะอาดของน้ำมันเข้ามาก่อนเข้าห้องเครื่องนะครับก็ปกติเลยนะครับรถคันนี้สภาพเดิมนะครับสวยๆแบบนี้นะครับใครหารีบทักรีบโทรนะครับ 0947894848 รถสวยสภาพดีราคาถูก 449,000 บาทคันนี้ยังโสดยังไม่มีเจ้าของใครอยากได้เป็นเจ้าของทักไลน์ดีโทรหาเป้ได้เลย 0947894848 คันนี้รถปี21ไมล์หมื่นเดียว ย้ำว่าไมล์หมื่นเดียวโปรขับฟรี 90 วันยางแถมให้ หรือจะเป็นประกันเครื่องเกียร์ก็มีให้แถมเลยฟรี 6 เดือนสนใจทักไลน์ดีโทรมานะครับเปิดทุกวัน ไม่มีวันหยุดทำการนะครับอยากดูรถตัวจริงทักไลน์ดีโทรมาหาได้เลยอยู่ที่เสรีไทย 68 นะครับกรุงเทพมหานครนะครับคันนี้ผ่อนประมาณ 8,000 รายได้ประมาณ 16,000 17,000 ออกได้เลยคนเดียวไม่ใช่คนค้ำเลยสนใจทักไลน์ดีโทรมานะครับบัตรประชาชนใบเดียวน้ำมันรถได้เลยนะครับวันนี้ไปขอตัวลาไปก่อนกับรถ ISUZU DMAX 1.9 ตัว S สวยๆคันนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ